สวัสดีค่ะสำหรับสายไลฟ์นะคะ ที่วันนี้เรา พูดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดนะคะ วันหนึ่งหลายครั้งแล้วก็สอนออนไลน์ด้วย จนเจ็บคอนะคะหากินแล้วก็ทำมาอาชีพ กับการใช้เสียงเหมือนครูหนิงนะคะ ครูหนิงอยากจะแนะนำตัวนี้ค่ะ Mouth Spray นะคะ Mouth Spray ของแม่มดออนไลน์นะคะ ตัวนี้แก้ปัญหาในเรื่องของคอและก็เสียง และยังฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แก้ปัญหาทุกปัญหาในระบบช่องปากและลำคอ ช่วยครูหนิง ได้เยอะมากๆค่ะ แค่เพียงฉีดครั้งแรกนะคะ เราจะโล่งเบา แล้วก็หายใจสะดวกมากยิ่งขึ้น เสียงที่แหบแห้งก็จะกลับมาทรงพลังแบบนี้ค่ะ วันนี้นะคะหนึ่งชิ้นราคาร่วมเกือบ สองร้อย บาทเราไม่ขายค่ะ คุณหนิงเอามาจัดโปรโมชั่นแถมกับแฟนคลับของ มอคคาโน่รอยัล มอคคาโน่รอยัล กล่องนี้นะคะ สิบ ซอง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทปกตินะคะ เราไม่ขายค่ะ วันนี้นะคะ โปรโมชั่นจัดกันจุกๆ เป็นโปรแรกของปีสำหรับแฟนคลับโดยเฉพาะคนที่ชอบดื่มมอคคาโน่รอยัลวันนี้ยอดขายแบบเยอะมาก แล้วก็คนสั่งจองในช่วงปีใหม่ให้เป็นของขวัญปีใหม่เยอะมาก คุณหญิงจัดโปรโมชั่นนะ สิบ กล่องปกติกล่องละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราไม่ขายเราขาย สิบ กล่องแค่ สี่พันเก้าร้อย บาท เกือบครึ่งราคาไปเลย สี่พันเก้าร้อย บาทครูหนิงนะคะยังให้พิเศษสำหรับปีใหม่นี้อีกเพิ่ม สอง กล่อง เซตนี้ สิบ แถม สอง สิบสอง กล่อง แถมตัว mouth spray ไปอีก สอง ขวด สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็เป็น พิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือส่งฟรีค่ะสำหรับคนที่ทักจากวิดีโอนี้ มอคคาโน่รอยัลนะคะ สิบ แถม สอง เป็น สิบสอง กล่องแถม mouth spray สอง ขวด ทั้งหมดนี้มูลค่าหมื่นกว่าบาท จ่ายเพียง สี่พันเก้าร้อย บาท กับคนที่ทัก กับคนที่แชร์วิดีโอนี้ค่ะ นะคะ ส่งให้ฟรี หมดเขตวันที่ สิบห้า นี้ มีจัดโปรโมชั่นแค่ร้อยเซตเท่านั้นนะคะ ถ้าใคร ทักถามแม่มดออนไลน์และไม่ทันโปรโมชั่นนี้อย่าดราม่ากันนะจ๊ะ